สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่ในเกม Farlight 84 นะครับ ซึ่งเป็นเกมที่เพิ่งเปิดใหม่นะครับ เพิ่งเปิดเซิร์ฟ Global นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นเกมแนว Battle Royale นะครับ ซึ่งเป็นค่ายเดียวกับ Call of Dragon นะครับผม ใครที่ว่างๆก็โหลดมาลองเล่นได้นะครับ อันนี้ผมก็โหลดมาลองนะ ยังไม่เคยเล่นนะครับ รู้สึกจำกัดคนที่ประมาณ 60 นะครับ แล้วก็แทบไม่ค่อยจะมีบอทนะ บอทอาจจะน้อย อาจจะมีนะแต่มันจะน้อยครับ เพราะว่าต่างชาตินิยมเล่นมากครับเกมนี้นะ เดี๋ยวผมขอเล่นตัวนี้แล้วกัน
Oh, my speed has never failed anyone.
ผม ชอบแบบ พวกแบบ assassin อะไรพวกเนี้ย อันนี้เป็นตัว damage นะ สัญลักษณ์แต่ละตัวก็อยู่มุมขวาบนของฮีโร่นะครับ ก็ดูไปว่าแต่ละตัวอยู่สายไหนนะครับ
This is the best choice for humans.
อันนี้จะเหมือนแบบสาย assassin อะไรพวกนี้นะ
There's only one rule for passwords.
ผมชอบแบบพวกสายนี้มากกว่านะครับ
My rule.
ลุยๆนะ อันนี้ก็เป็นเกมที่2นะครับ ที่ผมมาเล่นนะครับ
Leave it to the fire team.
เดี๋ยวมาดูในเกมครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ โหดูแต่ละคนนี่แบบความชำนาญนี่คือแบบเป็นพันนะครับ ผมยัง50อุ้ยคนไทยด้วยนะครับ ไม่รู้ใช่คนไทยหรือเปล่านะ อ้าวผมเป็นผู้นำใน การโดดใช่ไหม
Victory, here we come!
ผมคิดว่าผมจะลงตรงนี้ดีกว่านะครับ
Let's move here.
นัวๆฮะ มันต้องโดดประมาณเท่าไหร่อ่ะ700เหรอ
Yoo-hoo! In time for a
ผมก็กะระยะโดดไม่ถูกเหมือนกันนะครับ แต่ผมว่าภาพมันสวยนะ ตัวเกมมันก็คล้ายๆ Apex นะครับ แต่มันจะไม่มีแบบวิ่งสไลด์สไลด์แต่มันจะเป็น skill มาแทนนะ skill กระโดดนะครับ แล้วก็ skill สไลด์นะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมกดให้ดูนะ เอา จะได้ไหมเนี่ยฟาร์มเนี่ย <laughs> เฮ้ยมี Uzi ด้วย เนี่ยสไลด์แบบนี้เลย นี่มีลูกซองด้วย ส่วน skill กระโดดก็จะเป็นประมาณนี้ฮะ นี่ เก็บ
There's a shield here! Level 2.
ฟาร์มครับฟาร์ม
There's a shield here!
เก็บเกราะก่อน
Level 1.
อันนี้ไอที่เป็นเกราะสีฟ้านะครับ ถ้าเราเก็บครบตามจำนวนที่มันต้องการนะครับ เราก็จะสามารถอัพขั้นเกราะได้นะครับ อย่างตอนนี้ผมต้องเก็บให้ครบ7อันนะครับ ถึงจะอัพขั้นเกราะเป็นเกราะฟ้าได้นะครับ สูงสุดเป็นเกราะแดงนะ เนี่ยพอเก็บเต็ม7แล้ว 7/7 แล้วผมอัพเป็นเกราะฟ้าได้เลยนะครับ ตอนนี้ผมก็ยังไม่รู้เลยว่าปืนไหนมันแรงสุดนะครับ อาจจะต้องใช้เวลาเล่นไปสักพักนะครับ เพื่อศึกษานะ เฮ้ย มีคนมา รอยเท้าอยู่ไหน ร้อยแตกหนึ่งครับ เฮ้ยมีคนมาอีกตัวนึงอีกคนนึงอีกคนนึงอยู่ไหนอยู่นี่อยู่นี่กระโดดมาแล้ว น็อกอีกหนึ่งครับ เรียบร้อย เก็บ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  ของเยอะเลยเอ้ยติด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  เดี๋ยวเราไปเก็บกล่องตรงนู้นครับเผื่อมีของดีนะ อันนี้ VS นะ แต่ว่าชื่อปืนมันแปลกๆนะ ตรงนี้ของไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ เดี๋ยวไปเก็บข้างบนแล้วกันนะ ต้องขึ้นทางนี้ผมคิดว่าน่าจะขึ้นได้นะตรงนี้ ปีนได้ไหมอุ้ยมีแมกกาซีนสีม่วงด้วยนะครับ M4 ไม่ใช่ออโต้ใช่ไหม
Reloading!
เดี๋ยวเติมกระสุนก่อนนะครับ
Direct hit!
ร้อยฮะ แพ้ราบแพ้ราบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งเพื่อนใจเย็น โอ้โห มีเก็บเลเวลด้วยนะครับเลเวลก็อยู่ตรงกระเป๋าเราเลยนะเห็นไหมเลเวล3นะครับผมไม่รู้ว่ามันตันเลเวลเท่าไหร่นะ แต่ละเลเวลมันก็จะบวก สถานะแตกต่างกันนะครับ ตัวนี้
Direct hit!
แตกหนึ่งครับเมื่อกี้มันยิงกับใครอะ
Lightning speed reload coming up!
เรียบร้อยฮะ อย่าซ้ำอย่าซ้ำ อ๋อไอ้พวกนี้นี่ว่ะ
There's a magazine here.
ไอ้ที่เป็นเหรียญนะครับมันจะคล้ายๆแบบเป็นที่อัพ
Level
skill ให้เรานะ
There's a shield here. Level 3.
โอเคเดี๋ยวผมเติมกระสุนก่อน อุ๊ยตรงนี้กล่องเยอะเลยทุกคน ไอ้ที่มันขึ้นเป็นสัญลักษณ์กล่องพวกนี้มันจะ drop ของเยอะหน่อยนะครับ AK เหรอ อุ้ยเกาะเต็มเลย แห่ อุ้ยเสียงอะไรตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดหวังว่าคงไม่มีคนนะ ถ้ามีโดนผมยิงแน่นอน อุ้ยตรงนี้เกาะ อะไรสีม่วงๆ skill เหรอ
There's a horizontal cooldown device here.
ตอนนี้เลเวล 5แล้วนะครับ
Level 4.
เฮ้ยมีรถมา อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย อันนี้คน เดี๋ยวผมต้องหลบก่อน กรอบผมแตกเติมกรอบแป๊บ แตกหนึ่งครับ เมื่อกี้ข้างหลังยิงผม
There's a shield here.
โอเคขึ้นเกาะม่วงครับ เดี๋ยวเติมยาก่อน โหเมื่อกี้โดนข้างหลังฮะ
Supply ship en route.
ผมว่า VS ก็แรงนะ เมื่อกี้ยิงแป๊บเดียวน็อกเลย อุ๊ยตอนนี้ผมของม่วงหมดแล้ว แต่ไม่รู้ว่าพวกเกาะพวกเนี้ยเอ้ยพวกของแต่งปืนอะมีสีแดงหรือเปล่านะครับ
Start delivering airdrops.
Reloading! I'm coming!
ได้กี่แม็กอะ16แม็กความเสียหายบวก 24% เลเวล6ถ้าผมเลเวล7ความเสียหายจะเท่าไหร่เนี่ย
Airdrop delivered.
การเก็บเลเวลที่ดีผมคิดว่าแบบหากล่องนะ หากล่องอะเก็บเอา ยิงคนผมไม่รู้ผมไม่ได้ดูว่ามันได้เยอะไหมฮะ นี่ไง มีคนข้างหน้าครับ
Time to fly! <laughs> Reloading!
อุ้ย คนรัดคนรัด เรียบร้อย เรียบร้อยอีกหนึ่งครับ เฮ้ยมีคนเข้าหลัง มีคนเข้าหลังมีคนเข้าหลัง
Survival bonus. Respawners disabled.
โอ้โหเกือบ เดี๋ยวเติมยาก่อนอุ้ยเต็มเลย อะไรเนี่ย เลดโซนเหรอ อุ้ย อุ้ย เติมเกาะก่อน
Lightning Speed reload coming up.
นี่แน่ ไปไหน เรียบร้อย
Supply ship en route.
ผมว่าถ้ายิงเข้าหัวน่าจะตายแตกเร็วนะ อุ๊ยกล่องทอง กล่องทองมันน่าสนใจจริงๆ สโคป8เหรอ ใส่กับตัวไหนอะ
Start delivering airdrops.
ผมว่าคูณ1น่าจะไอ้นี่สุดแล้วนะ โห airdrop อยู่ไกลเกินนะ เหลือ14คนทุกคน เฮ้ย นี่ไงมีคน
Lightning speed reload coming up.
Airdrop delivered.
I never miss. <laughs>
ใกล้แตกแล้ว เรียบร้อย เฮ้ย โอ้โห ไม่ได้อะ ไม่ทัน
Lightning speed reload coming up.
ว่าผมเก็บกระสุนก่อน
Aww.
อุ้ย มาดิ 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 มาสิครับ มาสิ ครับมาสิครับ
Three enemy squads remaining.
โอ้โห ใส่ยับ ใส่ยับบอกเลย เก็บของก่อน
There's a shield here. Level 4.
อุ้ย มีของส้มของแดงด้วย อ้าว เพื่อนหาย เพื่อนไปไหนหมดเนี่ย
Survival bonus.
เลเวล8แล้วครับ โอ้โห damage เรา32ฮะ โคตรเยอะ มีขับรถหุ่นยนต์ด้วย ผมต้องหาเกาะก่อน เพราะผมใกล้ละ ใกล้ขึ้นเกาะแดงละ เอ้ย นี่ไง มีเกาะด้วย ยิ่ง skill เราเป็นสีม่วงมันจะแบบกระโดดสูงขึ้นหรือเปล่า อีก6ครับ
Supply ship en route.
อีก6อันนะ กระสุนซุ่มยิงของคืออะไร น็อกไปสิ
Start delivering airdrops.
เรียบร้อย ขึ้นเกาะส้มเลย อ๋อ ไม่ใช่แดงเป็นส้มนะ
Reloading! I'm coming!
Airdrop delivered.
อะไร เข้ามาทำไม อุ้ย ของ โคตรสุด สุดจัดเลย ของ <laughs>
There's a shield here! Level 5!
เอาของมาให้ก็ไม่บอก เอ้ย แต่ผมว่ามันเล่นสนุกอยู่นะ แต่เห็นเขาบอกว่าพอแรงค์สูงๆหรือเลเวลสูงๆเนี่ย จะเจอแต่พวกแบบโหดๆนะ แต่ผมดูในทวิตก็คือแบบฝรั่งเขาเล่นโหดมากเลยนะ แต่ละคนนะ ยิ่งเป็นสไนนะ ผมเห็นแบบนัดเดียวจอดอะ เป็นจังหวะแบบ ยากมาก ตอนนี้วิ่งก่อน หาคนหน่อยนะครับ เหลือ9 คนนะ
Survival bonus.
แบบ5คน เหลือ5คน ถ้าตัดทีมผมไปด้วยนะครับ โอ้ย
Two enemy squads remaining.
I never really he's getting it time to fly.
โอ้ย
<laughs>
โอ้ย โอ้ย เติมเกาะก่อน เกือบตายทุกคน โอ้ย
Supply ship en route.
โอ้ย โอ้ย
Start delivering airdrops.
เกือบ ใจเย็น ใจเย็น ยาฮู เฮ้ย เกาะผมหมดว่ะ
Airdrop delivered.
Open fire! Reloading! I'm coming!
ใจเย็น เติมเลือดก่อน โอ้ยเกือบตาย เฮ้ย นี่ไงน็อกไป อ๋อ มันกระโดดกดอะไรไม่ได้ใช่ไหมเวลาปั๊ม ผมว่าผมต้องขึ้นนะเนี่ย เติม กระสุนก่อน
Lightning speed reload coming up!
เรียบร้อย เรียบร้อยฮะ
Enemy squad remaining.
ชนะเลยไหม อ๋อยังเหรอ เหลือ2คนใช่ไหม เหลือ1คน ขึ้น อีกคนนึงไปไหนอะ เจอละ
Hey guys, come over here!
น่าอยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวเติมเกาะก่อน
Open fire! Lightning speed reload coming up!
มาสิ มาสิ อุ้ย ไม่น็อก เฮ้ย เติมเกาะ เติมเกาะ <laughs> เรียบร้อย อันนี้น่าจะบอทแน่เลยทุกคน อุ้ย เก็บไป14ตัวนะ ครั้งแรกเราก็เอาจัดเลยครับ ผมว่าตัวเกมภาพอะไรพวกนี้ ผมว่าโอเคนะ ลื่นด้วย ไม่กระตุกไม่แหลกอะไรเลยนะครับ
That makes 1,000 pizzas delivered.
ใครอยากลองเล่นก็ลอง โหลดมานะครับผม เกมนี้นะ สนุกสนุก ลองโหลดมาลองนะครับ โอเคครับทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ก็มารีวิวเท่านี้นะครับ เดี๋ยวผมต้องขอไปซ้อมก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าต้องโหดกว่านี้แน่นอนนะครับ แต่วันนี้ขอตัวลาแล้วครับ สวัสดีครับ